สวัสดีครับนักเรียนเจอกันใน EP 2-12 นะครับยังเป็นเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมอยู่นะครับซึ่งตอนนี้จะเป็น EP ที่สรุปการใช้สูตรต่างๆนะครับซึ่ง ถ้าจำสูตรได้ครูว่าสบายเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับ ค้างจาก EP 11 นะครับก็คือตอนนี้เรายังอยู่สูตรของคอสอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้วิดีโอมันยาวเกินไปใน EP เมื่อกี้ก็เลยตัดมาเป็น EP 12 นะครับ โอเคครับ เนื่องจากสูตรคอสเนี่ยมันสามารถใช้ร่วมกับเซกได้เพราะว่ามันเป็นส่วนกลับใช่ไหมครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราลองให้ตัวอย่างโจทย์ของเซกดูนะครับว่า ทำยังไงนะครับ เราลบเลย ถ้าคร่าวๆตอนนี้นะครับถ้าเจอโจทย์ที่มันเป็นองศาเนาะ เช่นคอส400องศาคอส135องศาหรือไซน์150องศาเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนมาเป็นเรเดียนนะครับตาม EP ที่ครูสอนวิธีเปลี่ยนนะครับพอเปลี่ยนเป็นเรเดียนเสร็จพอแยกเสร็จก็เลือกสูตรก็จบเกมแค่นั้นเองครับ มา โคเซกขออภัยเราเรียนโคเซกไปแล้ว อันนี้ต้องเซกแล้ว เซกเท่าไหร่ครับเซกสัก37พายส่วน6เนาะ วิธีคิดครับก็คิด วิธีที่1เดี๋ยวครูจะทำ2วิธีให้ดูนะวิธีที่1ก็ แยกเลยครับคิดของมันเองเลยก็จะเป็น37พายส่วน6ครูขอแยกเป็น6พายบวกพายส่วน6นะครับ จากนั้นเซก มันก็จบแล้วนะเนี่ย นี่คือเลขคู่ใช่ไหมคู่บวก เซกสามารถใช้สูตร เดียวกันกับคอสได้ครับก็ไปเลือกเลย คู่บวกคู่บวกอยู่ไหนคู่บวกตรงกับสูตร ขอไข่4นะครับ ก็เวลาตัด แล้วไม่ต้องเติมลบนะครับก็ตัดทิ้งได้เลยครับ ชึบชึบก็เหลือแค่ เซก พายส่วน6นะครับ สูตรของเซกนะครับถ้าจำมาจากฝ่ามืออรหันต์นะครับมันมีประโยชน์เลยเนี่ยสังเกตไหมตอนนี้ครูแทบจะไม่ได้ใช้วงกลมหนึ่งหน่วยเลยเอาแค่สูตรกับฝ่ามืออรหันต์เข้าไป มันคือ2ส่วนรูทนิ้วจำนวนนิ้วทางขวานะครับ เราก็เอานิ้วพายส่วน6ลงก็คือนิ้วนี้ นิ้วทางขวามีกี่นิ้ว3นิ้วก็จะเป็น2ส่วนรูท3จบครับก็ได้2ส่วนรูท3นั่นเองครับ อีกวิธีหนึ่งครับ จริงๆวิธีหนึ่งก็ไม่ค่อยแนะนำนะเดี๋ยวมันงง เราสามารถหา cos แทนครับ หา cos แทน sec แล้วตอนจบเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนกับ sec เป็นส่วนได้ไหม มันก็จะกลายเป็น cos 37พายส่วน6เราก็แยกเหมือนเดิมเป็น cos 6พายบวกพายส่วน6อันนี้คือคู่บวกครับคู่บวก คู่บวกก็ตรงกับเหมือนเดิมสูตรเดิมอยู่แล้วแหละเพราะมันสูตรเดียวกัน cos sec ก็ตรงกับสูตรขอไข่เบอร์4นะครับ ก็เวลาตัดเสร็จก็ไม่ต้องเติมลบนะครับ จุ๊บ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 ตัดนะครับก็จะเป็น cos พายส่วน6จากนั้นเราก็เอานิ้วลงครับ cos พายส่วน6ก็เอานิ้วพายส่วน6ลงใช่ไหมก็จะได้ รูท3ส่วน2ใครเป็นสายตารางก็จะตอบได้เหมือนกันนะครับ แต่เราจะเพิ่งรีบตอบนะครับเพราะว่าไอ้ที่เราหาน่ะคือ sec ไอ้ที่เราหาได้ตอนนี้คือ cos sec คือส่วนกลับของ cos ใช่ไหมต้องพลิกกลับไปก่อนเพราะฉะนั้น ถ้าอยากทำให้เป็น cos ก็แบบนี้ครับอยากทำให้เป็น sec ก็กลับเป็น2ส่วนรูท3ครับ เพราะ เดี๋ยวเขียนเหตุผลให้ดูเพราะ sec ทีตามันเท่ากับ1ส่วน cos ทีตานั่นเอง มันคือส่วนกลับนะครับก็เลยต้องกลับ ก็ทำทั้งสองวิธีเท่ากันนะครับเท่ากัน เลือกได้นะครับชอบวิธีไหนนะครับ EP 12 น่าจะเป็น EP สั้นนะครับเป็นให้ชิวๆดูบ้างนะครับ มาขออีกข้อหนึ่งเนาะเป็นแบบองศาดูบ้าง เดี๋ยวมาลองดูครับเลขพวกนี้ เซกลบ930องศาไม่ครูก็คิดเลขขึ้นมามั่วๆกันนะเผื่อมันได้ มาเครื่องหมายลบนะครับเครื่องหมายลบ cos กับ sec ใช้ด้วยกันได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบมันสามารถเอาออกไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์เราจะเหลือแค่ sec 930เพราะฉะนั้นใครที่ดูถึง EP 12 เนี่ย cos กับ sec หากโจทย์มีเครื่องหมายลบเอาลบออกได้นะครับ มาทำให้เป็นเรเดียนครับคูณด้วย พายส่วน180 0ตัด0โอ้ยเยอะเหมือนกันเลยเนี่ยมันจะได้เลขสวยไหมเนี่ย ถ้าเลขไม่สวยเดี๋ยวครูต้องเปลี่ยน930เป็นเลขอื่นเนาะ3 68 3 3 3 1อ้าวทำไมในเลขคุ้นๆมาเนี่ย ได้31พายส่วน6ครับ มาแยกครับเป็นเซก5พายบวกพายส่วน6นี่แหละครูว่ามันจะเดสมอลเล่ตรงแยกเนี่ย อันนี้หัวกะโหลกนะครับ ดินแดนหัวกะโหลกดินแดนแห่งความตายเลยนะเนี่ยในครูเซลนะเป็นชื่อนะ ใครที่ไม่ได้เศษส่วนเนี่ยครูเตือนแทบทุก EP คนจะได้สมอลเลขแน่ๆ เศษส่วนอย่าลืมไปทวนด้วยนะครับเลขเด็กประถม โอเคครับ5พายคือเลขคี่ใช่ไหมคี่บวกจากนั้นเราก็ไปเลือกสูตรมาครับ คี่บวกคี่บวกอ่ะเจอแล้วครับ อยู่สูตรขอไข่3นะครับ ไอ้พวกกขอคอนี่ไม่ครูก็ไม่ซีเรียสนะครูแค่เอาไว้เรียก เฉยๆ อย่าลืมนะตรงนี้จะต้อง อยู่ระหว่าง0ถึง90องศานะครับ พายคือ180เนาะหาร2คือ90 คี่บวกนะครับคี่บวก เวลาตัดให้เติมลบด้วยนะครับจากสูตรตัดเติมลบแล้วก็เป็นลบเซก พายส่วน6อย่างงนะบางคนเอาอาจารย์ไหนว่าเอาลบออกไปแล้วอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับลบตัวแรกที่เราออกนั้นเป็นลบของสูตรนะครับ เนี่ยลบของสูตร โอเคก็สูตรเซกก็คือ2ส่วนรูททางขวานะครับก็ เอาทำไมมันได้เลขเดิม เลขเดิมไปแล้วเหรอ มันก็จะเป็นเอานิ้วนี้ลงแล้วก็จะได้เป็น2ส่วนรูท3ลืมอะไรไหม เครื่องหมายลบง่ายอย่าลืม ข้อนี้เฉลยครับ2ส่วนลบ2ติดลบเลยนะลบ2ส่วนรูท3ครับ เห็นไหมครับว่า ขนาดเกือบพันองศานะเรายังหาได้นะครับ โอเคนะ ไปต่อนะฮะชุดสุดท้ายนะครับ แต่แตนก็คือแก๊งแทนครับแทนก็จะมาคู่กับคอร์ดนั่นเองนะครับ มาเหมือนเดิม ขี้ คู่เนี่ยขี้คู่ขี้คู่อยู่เนี่ย เหมือนเดิมครับถ้าเขาให้โจทย์เรามาใช่ไหมครับเช่นอะไรดี33พายส่วน c หน้าที่ของเราคือต้องมานั่งแยกนะครับตั้งแยก แต่ จริงๆครูก็ลืมบอกเนาะเวลาเห็นโจทย์เนี่ยนักเรียนลองตัดเลขดูก่อนนะถ้าเลขมันเยอะลองตัดลงให้น้อยลงก็ได้นะ เช่น เขาเนี่ยสมมติเฉยๆนะ66พายส่วน8เนี่ยโอ้มันคิดยากเลขมันเยอะคิดไม่ออกนะครับก็ลองหาแม่สูตรคูณมาตัดได้นะครับก็จะเหลือเป็น ใช้แม่2เนาะ33พายส่วน4นะครับแบบนี้ แต่โจทย์ส่วนใหญ่อาจจะให้เลขที่เขาตัดมาให้แล้วนะครับ โอเคกลับคืนสู่โจทย์ดั้งเดิม สีชมพูเลยนะ ก็สมมตินี่คือโจทย์เนาะเราก็ไปแยกแต่ก่อนแยกเดี๋ยวเราไปดูสูตรก่อนว่าแทนมีสูตรอะไรบ้างนะครับ แทนครับคี่ แทนกับคอร์ดใช้ด้วยกันนะแทนกับคอร์ดใช้ด้วยกันนะครับ ถ้าคี่ลบนะครับคี่ลบ คี่ลบอันนี้ให้เติมลบด้วยนะครับ ถ้าคู่ลบก็เติมลบอีกนะครับ ต่อไป ถ้าคี่บวกครับถ้าคี่บวกไม่ต้องเติมครับ ถ้าคู่บวกครับไม่ต้องเติมครับ ค่าแทนนะครับค่าแทน สังเกตไหมครับว่าคู่บวก เนี่ย ไม่มีอันไหนได้เติมลบเลยนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคู่บวกไม่มีใครได้เติมลบนะครับไหนเช็คซิ สูตรขอ4เห็นไหมอันนี้คู่บวกก็ไม่เติมเห็นไหม คู่บวกไม่ได้เติม เห็นไหมก4คู่บวกก็ไม่เติม มันก็น่าอาจจะช่วยจำได้บ้างนะครับ ถ้าคู่บวกไม่เติมสักอันเลยนะครับ มากลับไปโจทย์เดิม จากนั้นครับเราก็แยกครับก็จะเป็นแทน เท่าไหร่ดี8พายบวกพายส่วน4ครับ8พายบวกพายส่วน4 8นี่เป็นเลขคู่ใช่ไหมคู่บวกตรงกับที่ครูพูดพอดีเลยคู่บวกไม่ต้องเติมใช่ไหมครับเวลาตัดก็ตัดไปเลยไม่ต้องไปเติมลบก็จะเป็นแทน พายส่วน4แทนพายส่วน4ก็เอานิ้วนี้ลงแทนพายส่วน4ก็คือรูท2ส่วนรูท2ซึ่งตัดได้1นั่นเองสรุปข้อนี้ แทน33พายส่วน4ตอบ1ครับ ถ้ามันเร็วนักเรียนสามารถปรับสปีดให้มันลดความเร็วลงได้นะครับ มา แล้วประเด็นคือไอ้รูท2ส่วนรูท2นี่เอามายังไง เอามาจาก EP 8ไงฝ่ามืออรหันต์ใครที่เป็นสายตารางก็น่าจะจำได้นะครับว่าแทนพายส่วน4ซึ่งอีกชื่อหนึ่งมันก็คือ45องศามันตอบ1นะครับ เอาอีกครับ เอาเลขอะไรดีแทน ลบ150องศาบ้างติดลบเนาะ ทีนี้เครื่องหมายลบครับเครื่องหมายลบจะไม่มีผลแค่ คอสกับเซกเท่านั้นถ้าตัวอื่นมีผลเสมอแล้วอย่าไปลบมันทิ้งนะแล้วเราจะไปเอามันไปไว้ไหน เอามันมาวางไว้ข้างหน้าครับ โอเคนะมาวางไว้ข้างหน้า จากนั้นครับก็ เปลี่ยนให้150เนี่ยเป็นเรเดียนซาคูณด้วยพายส่วน180นะครับหลังๆครูสอนเร็วเลยนะ ครูถือว่าเราไม่ใช่เด็กน้อยมาริกิกก๊อกแล้ว เราน่าจะทำ advance ได้แล้วนะ ตัดจืบจืบ นะ ก็เป็นเท่าไหร่3 5 15 3 6 18เป็น5พายส่วน6ครับ จากนั้นแยกครับแยก ก็จะเป็นลบแทน พายนะครับพาย ลบพายส่วน6ครับพายเนี่ยมันคือเลขคี่นะครับเพราะว่าสาเหตุทำไมถึงเป็นเลขคี่เพราะมันคือเลข1ไงฮะ พายกับ1พายมันคือตัวเดียวกัน1คือเลขคี่ คี่ลบคี่ลบคี่ลบอยู่ไหนคี่ลบ โอ้คี่ลบตรงกับสูตรข้อ1ครับ คี่ลบ บอกว่า ตัดทิ้งเนาะตัดเขาบอกให้เติมลบมันมีลบอยู่แล้วก็ต้องเติมเขาจะเป็นลบ ลบสีดำคือตรงนี้นะส่วนลบสีแดงนี่คือเราเติมเพิ่มจากสูตรเติมเพิ่มจากสูตร นี้ โอเคนะ แต่จริงๆเดี๋ยวลบเจอลบก็เป็นบวกไม่ต้องซีเรียสเป็นแทน พายส่วน6เอานิ้วลงเนาะพายส่วน6คือนิ้วชี้ลบลบเป็นบวกสรุปข้อนี้ตอบ รูท1ส่วนรูท3นะครับใครที่ไม่รู้ที่มากรุณาไปดู EP ก่อนหน้านี้ด้วยโดยเฉพาะ EP 8นะครับฝ่ามืออรหันต์ หรือใครเป็นสายตารางก็ดูตารางก็ได้นะรูท1ถอดได้ครับถอดได้1ซึ่ง1ส่วนรูท3มันมีอีกร่างหนึ่งไม่ทำให้ดูแล้วนะครับเพื่อประหยัดเวลาเน็ตของนักเรียนด้วย ก็เท่ากับรูท3ส่วน3เรียบร้อยครับ นะ สรุปครับสรุป ลบแทน150ก็ตอบ รูท3ส่วน3นั่นเองครับหรือแทนลบ150องศาโจทย์เดียวกันนะอย่าลืมว่าครูเอาลบไปวางไว้ข้างหน้านะครับ มา อันต่อมาครับชีวิตเราต้องก้าวต่อไป เมื่อมีแทน ไม่ใช่เมื่อมีแฟนนะครับ เมื่อมีแทนก็ต้องมีคอตครับเดี๋ยวครูลบ แป๊บหนึ่ง เคลียร์ นะครับต่อเลยครับ คอตครับคอต เอาคอตเท่าไหร่ดี คอต โหครับนั่งคิดอยู่ เท่าไหร่ดีหามั่ง คอต17พายส่วน3เนาะมา เริ่มครับ เดี๋ยวเราจะคิด2แบบเนาะ ก็ขั้นแรกแยกครับ คอ17พายส่วน3แยกเป็น6พายลบพายส่วน3นะครับ โอ้พูดแล้วพูดอีกนะถ้าแยกไม่ได้ แสดงว่าเศษส่วนเจ๊งนะไปทวนด้วยนะครับเศษส่วน6นี่คือเลขคู่ คู่ลบคู่ลบตรงกับสูตรไหนมันใช้สูตรเดียวกับแทนนะคอร์ดกับแทนเนี่ย คู่ลบนะคู่ลบ คู่ลบแสดงว่าเวลาตัดให้เติมลบด้วยนะครับจากสูตรนะครับ แนะนำนะนักเรียนอย่าลืมเขียนในพวกสูตรต่างๆกขคเนี่ยเอาไว้ติดๆกันนะครับอันนี้ครูเขียนแยกเฉยๆนะ พอดีครูต้องการพื้นที่ในการเขียน ตัดแล้วเติมลบครับเป็นลบคอร์ดพายส่วน3ฝ่ามืออรหันต์มาครับสูตรคอร์ดคือรูทขวาส่วนซ้ายใช่ไหมครับรูทขวาส่วนซ้ายก็จะเป็นเอานิ้วลงให้ถูกกันนะนิ้วนี้ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ขวามี1นิ้วอันนี้จริงอันนี้ครูไม่ต้องพูดก็ได้นะเพราะมันอยู่ใน EP 8หมดแล้วอย่าลืมเติมลบ ถอดรูทครับรูท1ถอดรูทได้1รูท3ถอดรูทไม่ได้ก็ติดไว้ เอามาเลขเดิมเมื่อกี้เลย ก็จะเป็นลบรูท3ส่วน3 2เลขนี้เลขเดียวกันนะไปดูมาจาก EP 2-8 นะครับว่าทำไมถึงเป็นเลขเดียวกันมีคำอธิบายบอกไว้ อีกหนึ่งวิธีครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ คอร์ดมันเป็นส่วนกลับของแทนใช่ไหมครับ คอร์ดมันมีค่าเท่ากับตัวนี้ครับ นักเรียนสามารถหาค่าแทน ไอ้คำนี้ หาค่าแทนแทนตัวมันได้ครูต้องเว้นวรรคด้วยหาค่าแทน17พายส่วน3แทนคอร์ด17พายส่วน3ได้แล้วค่อยเอามากลับเศษเป็นส่วนได้นะครับ มาลองดูครับมาเป็น แทน17พายส่วน3มา ขั้นแรกก็คือแยกครับ เป็นแทน6พายลบพายส่วน3อันนี้คือคู่นะครับคู่ แล้วก็ลบนะครับ คู่ลบตรงกับสูตรค2ครับสูตรค2เติมลบครับเวลาตัดให้เติมลบด้วยก็เติมลบ ตัดนะครับยังไง2ตัวแรกมันโดนตัดอยู่แล้วครับ เป็นแทนพายส่วน3แทนพายส่วน3ก็เอานิ้วลงนะครับเดี๋ยวนี้แทนพายส่วน3ก็จะเป็น เท่าไหร่เอ่ย รูท3ส่วน1ติดลบใช่ไหมครับแต่เนื่องจากข้อนี้ใช่ไหมครับเราไม่ได้หาค่าแทน เราหาค่าคอร์ดเราเลยต้องกลับเศษเป็นส่วนครับ โอเคสรุปจริงๆข้อนี้มันก็จะตอบว่าลบ1ส่วนรูท3ซึ่งก็ตรงกับที่เราหาไปวิธีแรกนะครับ โอเค อีกรอบ เอาคอต เป็นองศาบ้าง กี่องศาดีเอาเลขไม่เยอะเนาะคอตลบ120องศาแบบติดลบบ้างจะได้ยากๆถ้าไม่ลองแบบติดลบเลยเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป นะครับ ก็จะเป็นดึงลบมาไว้ข้างนอกนะครับเพราะมีแค่เซกกับคอสเท่านั้นที่ลบทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเอาไปถามได้นะตอนที่ครูสอนพวกเรา มาจากนั้นเปลี่ยน120ให้มันเป็นเรเดียนครับก็คูณด้วย180พายส่วน180ครับ0ตัด0เอา6ตัดเป็น2พายส่วน3ครับเอาไม่6ตัดนะ ตรงนี้ครูก็จวดเหมือนกันแหละเพราะว่าถ้าจะมาให้แบบสอนทีละก้าวเรื่องเศษส่วนเนี่ยมันก็จะช้าไปสำหรับพี่ม.5 จากนั้นก็แยกครับเป็นคอต พายลบพายส่วน3พายนี่คือเลข1ใช่ไหมครับเลข1คือเลขคี่ลบครับคี่ลบ นี่รู้เหตุผลหรือยังทำไมครูเอามาตั้งอยู่ตรงนี้พอดีนะครับพอมันตรงกับสูตรข้อ1นั่นเองคี่ลบเวลาตัดนะครับเติมลบอีกแล้วเติมแทบทุกสูตรเลยครับอันนี้เติม ยกเว้นน่าจะยกเว้นคอ4ไหมที่ไม่ได้เติมอ๋อคอ3กับคอ4ไม่ได้เติม ตัดครับเติมลบเนื่องจากมันมีลบอยู่แล้วก็ต้องเติมอีกอยู่ดีนะครับเดี๋ยวค่อยลบลบเป็นบวกนะครับ ก็จะเป็นคอต พายส่วน3ครับลบลบเป็นบวกหายไปเลยก็ได้หายไป คอตพายส่วน3ครับก็เอานิ้วขึ้นมาครับ พายส่วน3ตรงนี้เนาะ คอตเป็นไหนคอตรูทขวาส่วนรูทซ้ายใช่ไหมครับก็จะเป็น รูท1ส่วนรูท3ถอดรูทออกมานิดนึงก็จะได้เป็น ถอดขึ้นข้างบนเลยนะอุ้ยคงขึ้นสูงเกิน เอามาไว้ตรงนี้แหละก็จะเป็น1ส่วนรูท3หรือมันเท่ากับรูท3ส่วน3เครื่องหมายลบไม่มีนะครับเพราะว่าลบเจอลบเป็นบวกไปแล้วครับ โอเคครับ มาสรุปสูตรกันหน่อยนะครับตั้งแต่ก.1กันเลยนะครับเนี่ยอย่าลืมจดด้วยนะครับอันไหนเติมลบอันไหนไม่เติมลบนะครับ จดให้มันไว้อยู่หน้าเดียวกันจะดีมากนะครับ ถ้าเรียนจำพวกนี้ได้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรทำอันตรายกับพวกเราได้แล้วนะ ผมเลื่อนให้ดูจะได้จด โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเราเจอโจทย์ประเภทพวกนี้ครับ step แรกเนี่ยนะครับขั้นแรกก็คือถ้ามันเป็นองศาเขาแนะนำให้เปลี่ยนองศามาเป็น เรเดียนก่อนพอเปลี่ยนเสร็จขั้นตอนที่2คือแยกพอแยกเสร็จก็คือเลือกสูตร พอเลือกสูตรเสร็จก็ทำสูตรให้มันเสร็จ จากนั้นขั้นตอนที่4ก็คือตอนจบมันมักจบด้วยฝ่ามืออรหันต์ใช่ไหมครับ อันนี้คือสรุปแบบบ้านๆนะ ทีนี้ ถามว่ามัน ทำได้เกือบทุกข้อไหมครูใช้คำว่าเกือบทุกข้อเลยนะครับ โอเค สำหรับ EP 2-12 เนี่ยครูก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามกันได้ใน EP 2-13 นะครับจะเป็นเรื่องอะไร ก็เดี๋ยวมาดูกันก็ขอให้ตั้งใจนะครับสวัสดีครับ